ต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแน่นอนค่ะสำหรับทางด้านดาบตำรวจยุทธพลศรีสมพงษ์หรือที่รู้จักกันในนามจอนนี่มือปราบอดีตตำรวจสายอินฟูคนดังค่ะที่โด่งดังอยู่ในโลกออนไลน์ค่ะยังคงเป็นที่ถูกพูดถึงหลังจากที่คุณจอนนี่เองมีการลาออกจากข้าราชการตำรวจค่ะเมื่อต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งต้องบอกว่าคุณจอนนี่เนี่ยยุติการเป็นข้าราชการตำรวจค่ะหลังจากที่เป็นมานานถึง 25 ปีโดยคุณจอนนี่ค่ะให้สาเหตุในการลาออกก็เพราะว่าระบบการทำงานค่ะมันไม่เอื้อต่ออุดมการณ์ในการทำงานเพื่อประชาชนนั่นเองค่ะและหลังการลาออกไม่นานค่ะคุณจอนนี่ก็ตกเป็นเป้าการตรวจสอบทรัพย์สินกรณีที่ร่ำรวยผิดปกติร่ำรวยผิดเกินฐานเงินเดือนที่ได้รับในยศดาบตำรวจค่ะโดยคุณจอนนี่เนี่ยโดนตรวจสอบก็คือรีสอร์ทของเขาค่ะที่มีชื่อว่าจอนนี่มือปราบรีสอร์ทที่ตั้งอยู่ในอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งถูกตั้งข้อสังเกตว่ารีสอร์ทแห่งนี้ของคุณจอนนี่เนี่ยอาจจะสร้างในพื้นที่ป่าสงวนโดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายโดยเมื่อวันที่ 14 สิงหาคมค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจปปป.ค่ะร่วมกับปปช.แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะได้มีการไปจับกุมคุณจอนนี่และภรรยาที่บ้านพักในจังหวัดอุบลราชธานีโดยทั้งคู่ค่ะได้รับการประกันตัวด้วยเงินสดคนละ 200,000 บาทพร้อมเจ้าหน้าที่รัฐอีก 3 รายค่ะที่ถูกกล่าวหาว่าร่วมกระทำความผิดโดยใช้หลักทรัพย์ประกันคนละ 300,000 บาทค่ะรวมเนี่ยเรื่องนี้ค่ะมีผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดจำนวน 5 รายค่ะโดยข้อกล่าวหาค่ะก็ต้องบอกว่าครอบคลุมการครอบครองพื้นที่ป่าสงวนโดยผิดกฎหมายตามพรบป่าสงวนแห่งชาติพ.ศ. 2507 ซึ่งมีบทลงโทษเนี่ยจำคุก 1-10 ปีค่ะและหากโดนปรับค่ะจะอยู่ที่ 20,000 ถึง 200,000 บาทและสำหรับรีสอร์ทของคุณจอนนี่ค่ะก็พบว่าบุกรุกพื้นที่กว่า 6 ไร่หรือคิดเป็น 20% ค่ะของพื้นที่ที่ดินที่มีปัญหาค่ะโดยข้อมูลค่ะจากเจ้าหน้าที่เนี่ยระบุว่ามีคุณจอนนี่ค่ะมีการร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นหลายรายในการออกเอกสารอันเป็นเท็จค่ะไม่ว่าจะเป็นขอเลขที่บ้านการติดตั้งมิเตอร์น้ำการติดตั้งมิเตอร์ไฟและการจดเป็นทะเบียนพาณิชย์ทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยไม่สามารถดำเนินการทั้งหมดได้ในพื้นที่ป่าสงวนได้ตามกฎหมายค่ะนอกจากนี้ค่ะปปช.เองเนี่ยยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเส้นทางการเงินของคุณจอนนี่ด้วยค่ะโดยเฉพาะประเด็นเกี่ยวข้องกับเว็บพนันหลังจากที่น้องชายของคุณจอนนี่ค่ะถูกจับกุมในคดีเว็บพนันออนไลน์นี้ไปเมื่อประมาณ 2 สัปดาห์ก่อนค่ะหลังการได้รับการประกันตัวค่ะคุณจอนนี่ได้โพสต์ขอบคุณกำลังใจและขอโทษต่อกรณีรีสอร์ทด้วยโดยระบุว่าตนเองค่ะไม่ได้มีเจตนาที่จะทำผิดตั้งแต่แรกเพียงแค่ต้องการส่งเสริมการท่องเที่ยวในบ้านเกิดพร้อมขอความเมตตาจากสังคมและก็ขอโอกาสเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ และเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะวันที่ 20 สิงหาคมค่ะมีความคืบหน้าล่าสุด ผู้สื่อข่าวเนี่ยรายงานว่าเมื่อวันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะที่สภ.สิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีพลตำรวจตรีวัชรินทร์ ภูลสิทธิ์ผบก.ปทศ.สั่งการให้พนักงานสอบสวนเรียกตัวทางด้านคุณจอนนี่มือปราบค่ะและก็ภรรยาค่ะคุณจิราพร สีบุระให้มาพบเพื่อจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมนั่นก็คือร่วมกันเข้าไปหาประโยชน์ยึดถือครอบครองปลูกสร้างก่นสร้างแผ้วถางเผาป่าหรือทำด้วยประการใดๆอันเป็นการทำลายหรือทำให้เสื่อมสภาพที่ดินหรือทำให้เป็นอันตรายแก่ทรัพยากรธรรมชาติในที่ดินภายในเขตของนิคมโดยไม่ได้รับอนุญาตจากอธิบดีและความผิดอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะโดยการแจ้งข้อกล่าวหานี้เนี่ยก็คือสืบเนื่องมาจากเมื่อเดือนเมษายน 2565 ค่ะนิคมสร้างตนเองลำดมน้อยตำบลคำเขื่อนแก้วอำเภอสิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีรับแจ้งค่ะพบมีผู้บุกรุกเข้ามาสร้างรีสอร์ทในพื้นที่ป่าไม้ส่วนกลางเนื้อที่ประมาณ 6 ไร่ค่ะโดยมีทางด้านดาบตำรวจยุทธพลกับพวกบุกรุกเข้าไปสร้างรีสอร์ทชื่อว่าจอนนี่มือปราบรีสอร์ทก่อนมีการเข้าแจ้งความที่บก.ปทศ.ให้เข้าตรวจสอบเบื้องต้นค่ะพบมีสิ่งปลูกสร้างต่างๆอยู่ในพื้นที่เกิดเหตุจำนวนมากภายหลังพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานแล้วเห็นว่าหลักฐานเนี่ยเพียงพอจึงมีการเรียกตัวคุณจอนนี่และภรรยาค่ะมาแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบดังกล่าวค่ะโดยเบื้องต้นเนี่ยทั้งคู่ค่ะให้การปฏิเสธซึ่งพนักงานสอบสวนเนี่ยจะนัดให้คุณจอนนี่และภรรยาค่ะมาพบในวันที่ 9 กันยายนนี้อีกครั้งเพื่อส่งตัวไปยังพนักงานอัยการจังหวัดอุบลราชธานีดำเนินคดีต่อไปค่ะและสำหรับชีวิตของคุณจอนนี่มือปราบแล้วก็ภรรยาค่ะหลังจากที่มีการประกันตัวออกมาตอนนี้เองก็ใช้ชีวิตปกติค่ะมีการไลฟ์สดขายของขายสินค้ามาก็คือมีคนยังไปอุดหนุนค่ะแล้วก็ช่วยเหลืออีกเยอะแยะมากมายและตอนนี้ค่ะหลังจากที่คุณจอนนี่เนี่ยโดนดำเนินคดีค่ะแต่ตัวเขาเองก็บอกว่าตัวเขาจะไม่หยุดช่วยเหลือคนที่ด้อยโอกาสกว่าเขาค่ะก็ยังจะมีการช่วยเหลือเช่นเดิมค่ะ
ผู้ใหญ่ ผมพูดเท่านี้ข้อเท็จจริงทั้งหมดที่เกิดขึ้น ผู้ใหญ่ต้องพูดไปตามข้อเท็จจริง ถ้าผู้ใหญ่ มันเป็นเอกสารเป็นลายมือ ผู้ติดตามที่สู้ในศาลสู้ไงก็ไม่ชนะ ความจริงเท่านั้นที่จะช่วยผู้ใหญ่ได้และโทษมันจะน้อยลง
ผู้ใหญ่ครับในส่วนก่อนหน้านี้เรามีการ
เป็นสองแปลงฮะแปลงนี้5 ไร่แปลงนี้2 ไร่ 6 ไร่ แต่ตอนวัดพิกัดจริงๆประมาณ5 ไร่ 3 งานไอ้6 ไร่ 3 งาน เป็นที่เหลือ ประกาศในเพจว่าจะเปิดตุลาเนี่ย แต่ว่า ถูกต้องที่กำหนด
ไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิวส์